สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ เราอยู่กันบริเวณ รอยต่อระหว่างจำปาสักกับอัตตปือ ปลายทางเราวันนี้คือ ตาดแซปองไหล ซึ่งปลายทางตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้จะเป็นยังไงเลย เพราะว่าจุดแรกที่จะข้ามน้ำนี่ก็ไปไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราเลยมีพาหนะ ไอ้เพื่อนยากของเราเนี่ย มารับ 30 กิโลจากจุดนี้ มาดูกันว่า จะสนุกแค่ไหน แม้มันจะไม่สุดขอบฟ้า ไม่ต้องท้าเที่ยวไทย แต่เราจะไปเที่ยวในลาวกัน ไป
หลังจากนั้นแล้วพี่โจก็นัดแนะพบกับปากส่อง ADVENTURE ที่เมืองปากส่อง ที่บ้านของคุณหลุยนะครับ มีการซักซ้อมความเข้าใจกันมีการวางแผน เพราะว่าจากปากส่องไปยังแซปองไลซึ่งอยู่ในเขตของแขวงอัตตปือ เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะลำบากทีเดียว เนื่องจากว่ามีทีมงานที่จะเข้าไปดูครั้งหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าประสบปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะเส้นทางบอกไปเลยว่ากันดารทรโหดที่สุดเลย เพราะฉะนั้นทั้งพี่โจและก็นาเล็กหัตถชัยบุญเนียงนาต้อม พร้อมกับทีมงานปากส่อง ADVENTURE ก็มีการปรึกษาหารือกัน แล้วก็วางแผนที่จะเข้าไปกันนะครับ หลังจากวางแผนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอกันแต่เช้าๆเลย แต่ด้วยว่าสภาพของอากาศเมืองปากส่องเป็นเมืองปิดนะครับ เมฆหมอกต่างๆ บอกไปเลยว่า 8 โมงเช้าแล้วก็ยังไม่กระจ่างไม่หายไปเลย ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเมืองปากส่อง ที่จะต้องพบบ่อยที่สุดเนาะ12 เดือนเนี่ยแทบจะบอกได้เลยว่า 10 เดือนเต็มๆ จะต้องพบกับบรรยากาศแบบนี้ ในเช้าวันนั้นก็นัดกันที่ปั๊มน้ำมันปตท.เมืองปากส่อง หลังจากเจอกันแล้วก็ออกเดินทาง จุดหมายปลายทางครั้งแรกหรือว่าจุดแรกที่ต้องพบกันหลังจากออกจากเมืองปากส่องนั่นคือบ้านนาหิน ท่านผู้ชมครับ
หลังจากเขาโอ้ลมกันเมื่อวานเนาะนัดกัน
เส้นทางนี้แหละ ออกไปจากเมืองปากส่องประมาณ 3-5 กิโลเป็นทางดำครับ
สาสุด ว่า7 โมงเช้าแต่ว่าเมื่อคืนฝน
แต่
หำลงมาเบิดคืนสอดแจ้ง
จากจุดนี้ไปครับ อีกประมาณ
ก็เลยเลื่อนโมงออกไปเป็น8 โมง
50 ถึง70 กิโลนั้นเป็นทาง 4x4 ไปดูกันเลยนะครับ
ก็ มีสมาชิก เนาะตอนวิทย์เขาบอกว่ามีรถจักร 2 คัน
ว่าพี่โจกับ น้าเล็กหัตถชัยบุญเนียงเนี่ยจะเจออะไรบ้าง
แล้วก็รถใหญ่อีก 3คันจาก2คันเมื่อวานนี้รวมกัน ก็ เฮาก็พยายามที่จะมีการปรับแผนเนาะมีการโอ้ลมกันมื้อเช้านี่ถึงขั้นที่ว่าอาจจะมีการเลื่อน แต่ว่าทางอ้ายๆเพิ่นว่าจังไดก็มาแล้วต้องจัดให้เพิ่นว่ามันน่าจะไปได้เพิ่นว่าแม่นบ่ <laughs> โอเคลุยซั่นน่ะ <laughs>
สตาร์ทไฟฟ้าไปไป
ตอนนี้เวลา8โมงครึ่งแล้ว ยังแนมบ่เห็นหยัง <laughs> และบรรยากาศ ยามเช้าของปากซองบริเวณ ทุกคนก็ใฝ่ฝันอยากมาสัมผัสอากาศแนวนี้เนาะแต่ว่าก็ น้อยนักน้อยหนาที่หลายๆคนจะมีโอกาสมาฮอด เพราะว่าเมืองปากซองก็เป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของแขวงจำปาสัก แล้วก็ผลิตภัณฑ์เด่นสุดที่นี่ก็คือกาแฟ <laughs> แล้วก็จุดที่มีการปลูกกาแฟที่มีคุณภาพ ที่มีชื่อเสียงหลายกว่าหมู่ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของบรรดาคอกาแฟก็คือกาแฟกงตายูน <laughs> ต้องซิมให้ได้เลยครับ รู้สึกว่ามีแรงใจขึ้นมาน้อยหนึ่ง เพราะว่าท้องฟ้าเริ่มเปิดเนาะฝนที่ตกมาเบิดคืนก็ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหม่อง 5% ความหวัง มันต้องมีกำลังใจกันแหละ ก็ส่วนรวมเนาะภาพรวมแล้วก็ถือว่าในการเดินทางของพวกเรานี่ค่อนข้างที่จะซักซ้าพอสมควร เพราะว่าต้องมีการรอดินฟ้าอากาศเนาะทั้งไอเล็กเพิ่นก็พยายามเช็คอากาศตลอดเวลา แล้วก็หมู่เพื่อนก็พยายามเบิ่ง <coughs> สถานการณ์รอบข้าง เพราะว่าเรามาในช่วงของพายุเข้าพอดี เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเอิ้นว่าเช็คดินฟ้าอากาศเบิดทุกอย่างก่อนจะเข้าไป เราต้อง save ตัวเราไว้ก่อน ถ้าเราเข้าไปแล้วมีความเสียหายหลายมันก็บ่คุ้มค่ากัน เพราะนั้นต้องพยายามหากว่าท่านได้มีโอกาสเดินทางมา ในระยะหน้าฝนนี่ก็อยากให้ท่านซอยๆเบิ่งหน่อยหนึงเพราะว่า อันตรายเกิดจากน้ำป่ามันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หลังจากเขาเดินทางมาได้ประมาณ23หลัก ทางอย่างเบิดท่านผู้ชม <laughs> เหลือแต่ทางแดง ก็ คิดว่าโชคอาจจะเข้าข้างเฮาเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เซาตกแล้ว เมื่อกี้เฮาก็แล่นผ่านไร่กาแฟประชาชนมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาก็ได้เห็นว่าเส้นทางดังกล่าวที่จะเข้าไปหาจุดหมายปลายทางเฮานี่ก็มีความอุดมสมบูรณ์หลาย แล้วก็เหมาะสำหรับการเดินทางแบบออฟโรด หวังเลิกๆว่าสิเป็นแนวนี้ไปตลอดเนาะ ถ้าเป็นแนวนี้ก็ถือว่าโชคเข้าข้างแหละแต่ว่าจั่งใดก็ตาม ใจถึงก็ไปถึงคือกัน
สังเกตดีๆมันจะเป็นมืดๆนิดนึงบอลทางกลางแค่นี้
ครับ
คือหมองนั้นมันจะเลิกแค่นี้มันจะ
อธิบายทางหน่อยไอ้มา
สังเกตเบิ่งว่าถ้ามันแดดออกนี่มันก็เลียวเห็นอยู่มันจะเป็นมืดๆนิดนึงอยู่ บอลทางกลาง มันเลิกอยู่นะน้ำมันเลิก ແຕ່ວ່າດຽວຖ້າລຸຍມາກ່ອນວ່າເຮົາຊິຜ່ານຫຼືບໍ່ຜ່ານ. ດຽວເຈີກັນ.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณรอยต่อระหว่างจำปาสักกับอัตตปือ ปลายทางเราวันนี้คือ ตาดแซปองไหล ซึ่งปลายทางตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้จะเป็นยังไงเลย เพราะว่าจุดแรกที่จะข้ามน้ำนี่ก็ไปไม่ได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราเลยมีพาหนะไอ้เพื่อนยากของเราเนี่ยมารับ 30 กิโลจากจุดนี้ มาดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน แม้มันจะไม่สุดขอบฟ้า ไม่ต้องท้าเที่ยวไทย แต่เราจะไปเที่ยวในลาวกัน ไป
เนี่ยไปเนี่ย
ไอแดงครับ CRF เสียบอ
CRF ตอนนี้แผ่วปลายนิดนึง อย่าปาก อย่าปาก ถ้าอยากฮู้ลองมาลองเอง
ໄປ ສອງໜ່ວຍລົງມາ ໂອ້ ໄປ ໄປ
ไป จัดไป ไอ้โจ
ลั่นเลยเสียงตัวนี้
เฮ้ย วันนี้ ไป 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 หัวเนินเลย หัวเนินเลย
ໄປ ເອົາ ໄປ ໄປບໍ່?
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າຫອບເຊົາງາບງາບ ພຽງແຕ່ພູທະເວດທ່ານຜູ້ຊົມ ພໍເລີຍ <laughs> ຍັງອີກຫຼາຍດອຍເພິ່ນວ່າ ອີກຫຼາຍພູ ມາແລ້ວກໍຕ້ອງໄປຮອດລະ.
ครับ
ໄປນີ້ເຮົາຊິພໍ້ບ້ານໄຊດອນໂຂງກ່ອນເນາະ ອອກຈາກໄຊດອນໂຂງແລ້ວກໍບ້ານໜອງຫີນ ບ້ານ ແຕ່ວ່າຈາກບ້ານໜອງຫີນໄປນ້ຳຕົກແຊ ບໍ່ແມ່ນເຊເດີ້ ແຊປ່ອງໄລນີ້ປະມານ 4 ຫຼັກເພິ່ນວ່າ ຈາກນັ້ນກໍຄືຊິເປັນຍ່າງນີ້ແຫຼະ <laughs> ເອົາບໍ່ຍ່າງກໍອາໄສແນວນີ້ແຫຼະ ເອີ້ນວ່າແຄັບຄໍຍາວ ຫຼືວ່າກະບະຄໍຍາວນັ້ນເອງ. ຕ້ອນຮັບສູ່ລາຍການໃໝ່ ສຸດຂອບຟ້າ ພາທ່ຽວລາວ.
โอ้
โอ้โห โคตรสวยเลย โคตรเสียวเลย
เอ้าบ่ลง
ຕອນນີ້ເຮົາເຂົ້າສູ່ເຂດສະໜາມໄຊ ແຂວງອັດຕະປືເນາະ ຊິມີແບ່ງເຂດກັນລະຫວ່າງແຂວງຈຳປາສັກກັບອັດຕະປື. ໃນເມື່ອກ່ອນຫັ້ນເພິ່ນຍຶດເອົາສັນພູຫຼວງ ແຕ່ວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ກໍຄືວ່າໃນເຂດນີ້ກ່ອນອອກມາຈາກສັນພູຫຼວງປຶບ ກໍຊິເປັນເຂດຂອງແຂວງອັດຕະປື. ເມືອງທີ່ເຮົາຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ຄືເມືອງສະໜາມໄຊ ເຊິ່ງເປັນຈຸດຂອງນ້ຳຕົກຕາດຍັກທີ່ເຮົາຊິໄປໃນມື້ນີ້ແຫຼະ.
กว่าจะมาถึงบ้านหนองหินก็เล่นเอาสะบักสะบอมไปเหมือนกันครับ แต่ก็เป็นรสชาติการเดินทางอีกแบบหนึ่งที่พี่โจ และก็น้าเล็กหัตถชัยบูเนียง พร้อมกับน้าต้อม ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในครั้งนี้ ก็ต้องยอมรับและยกนิ้วให้ไปเลยว่า คนขับรถอีแตนเรียกว่าต๊อกต๊อกนี่สุดยอดเลยครับ นั่นคือน้องหำของเรา แล้วก็น้องเล็กของเราครับ สุดยอดเลย การเดินทางยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ